ยามเย็นวันนี้นะพามาชมนะครับงานติดตั้งฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มไทเทเนียม ceramic ตัวท็อปที่เรามีนะฮะตัวนี้ฮะภายใต้แบรนด์วินวันฮะเป็นแบรนด์อเมริกานะฮะตัวนี้ฮะ ติดตั้งลดความร้อนสูงมากครับป้องกันรังสี UV ถึง 100% นะฮะลดความร้อนถึง 98% นะฮะ คันนี้เลือกใช้บานหน้า 40 นะฮะ รอบคัน 60% นะครับแบบนี้เลยนะฮะ มาดูนะฮะเราใช้เครื่องยืนยันนะครับ ไม่ใช่พูดลอยๆมาดูกันครับตัวนี้แสงส่องผ่านนะฮะถึง 22% แสดงว่าสว่างมากนะฮะนอกมืดในสว่างนะฮะการรังสี UV ถึง 100% เห็นไหมครับ ลดความร้อนรวมนะฮะมาดูฮะลดความร้อนรวม 98.5 เพราะฉะนั้นความร้อนเข้าได้แค่ 1.5 จะร้อนไปได้ยังไงครับแบบนี้เย็นเฉียบครับมาดูภายในฮะ นอกมืดในสว่างเป็นแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะบาน่า40นี่ครับรอบคัน60ดูฮะเกียร์คมชัด นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ลดความร้อนสูงมากๆครับตัวนี้ฮะ ติดตั้งแล้วนะครับใน Toyota fortuner คันนี้ฮะ ดูอีกทีฮะเพื่อยืนยันนะครับ ด้านบนอันแรกเลย 23% คือแสงส่องผ่านนะฮะการรังสี UV ป้องกันมะเร็งผิวหนังถึง 100% ฮะลดความร้อนรวม 98 นะฮะ สุดๆแล้วนะฮะตัวนี้ใครอยากได้แบบนี้ลดความร้อนสูงๆนะฮะแอร์ทำงานน้อยนะฮะ ไม่ร้อนนะครับ จัดไปเลยฮะฟิล์มไทเทเนียม ceramic นะฮะ ฟิล์ม ceramic มีกันหลายเกรดนะครับเริ่มต้นที่คาร์บอน ceramic ที่เรามีนะฮะราคาประหยัดมากครับคาร์บอน ceramic นะฮะขึ้นมาก็เป็น optic ceramic นะครับแล้วก็ super ceramic ตัวท็อปสุดคือไทเทเนียม ceramic นะฮะนอกมืดในสว่างแบบนี้นะฮะใครอยากได้แบบนี้ inbox มาสอบถามน้าได้ที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ